ภายในเจ็ดวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างภายในเจ็ดวันนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ ได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ ใครที่รอเงินก้อนอยู่มีโอกาสได้เงินนะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องไม่สบายใจคิดหนักคิดมากคิดเยอะมีเรื่องกลุ้มใจนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องอดทนกับปัญหาหลายๆอย่างนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งแล้วก็อดทนมาก คุณสามารถผ่านทุกปัญหาไปได้นะคะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ ใครคิดจะลงทุนในช่วงนี้ลงทุนได้เลยนะคะ ลงทุนได้เลยนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีแดง สีขาว แล้วก็สีฟ้าให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เจ็ด เจ็ด แปด นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ